นี่ครับตำเครื่องครับ
ถึงเวลาต้องตัดสินใจแล้วนะครับ
เครื่องปรุงครับมี นี่ แล้วก็นี่ อันนี้วัตถุดิบ
นะคะที่วางใจให้เราดูแลเรื่องไป
อันนี้ผักเนาะ
ได้น้ำดื่มที่สะอาด
อันนี้เครื่องปรุงกำลังนัวครับ
เพราะฉะนั้นครับ
ลังเงาะลังเงาะ
กรองน้ำธรรมดานะฮะเขาคือผู้เชี่ยวชาญนะครับที่จะดูแลผลิตภัณฑ์
เหยาะเข้าไปครับ
ถึงเครื่อง
อืม ดูตอนปรุงนะครับ
คั่วเครื่องครับ
คั่วเครื่องก่อนครับ
เครื่องหอมแล้วก็ใส่น้ำ หอมนะครับเครื่องไหม้ครับ อืม อยู่ถึงข้างพอดีเนาะ
ครับพอเครื่องอันนั้นแล้วก็ จะได้ป่ะนี่ใส่น้ำครับ
นี่วัตถุดิบสำคัญนะครับ คือน้ำปลาแดกครับ
บ่
หรือน้ำปลาร้าภาษาไทยเขาเรียก
อ๋อ
ขาดไม่ได้ครับตัวนี้ในการทำอ่อม นี่ครับ ใส่ลงไป ใส่ลงไป สักสองกระบวยพอให้มันนัวๆแซ่บๆโอเคครับ ไปคือผักนะครับ เราใส่ผักลงไปก่อนพอเขียดจะนาเราใส่ลงไปแป๊บเดียวก็เปื่อยนะครับ เราใส่ผักลงไปนัวก่อนนะครับ
มีผักอะไรบ้างครับเนี่ย
มีดอกแคมะเขือ ยอดมะระ ยอดพริก ผัก ผักกระเยง โอ้ ผักรวมมิตรครับทุกอย่าง นี่แหละครับ เขียดสองขีดผักสองโลครับ
ลูกโดดด้วยไหมครับ
ลูกโดดด้วย ขาดไม่ได้ก็ลูกโดดเลยครับ
เอาหน้าคนด้วยไหมครับ
ไม่ต้องครับ
<laughs> ครับดูแล้วครับน้ำเดือดแล้วครับ
น้ำเดือดแล้วครับ
ใส่แล้วครับน้ำปลา
สวัสดี นะครับขั้นตอนต่อไปครับเราจะใส่เขียดจะหน้าหน่อยแล้วนะครับน้ำเดือดเดือดลง
ใส่เลย
มับนี่แหละครับของแซ่บบ้านเฮา ชาวอีสานขาดบ่ได้ มักเขียดจะหน้าหน่อย
โอ้โหครับ
เอิ้นอีกทีหนึ่งบักขาชีฟ้า
โอ้จะแซ่บเถอะ เดี๋ยวชมตอน จะปรุงนะครับรู้จักจะปรุงไหม ต่อครับ
ครับขั้นตอนสุดท้ายครับ นี่แหละครับผักนี้ที่เขาเอิ้นว่าผักซีลาว
โอเคจัดไป
แต่ฝรั่งเขาปลูกแต่ฝรั่งนะครับเอ้าอันดับสุดท้าย
ครับ
หอมหอม
โอ้โหหอมครับ
สุดยอดครับมาพอเอาไปตักใส่ถ้วยไปนี่อืม
เตะดังเลย ครับถือว่าเสร็จพิธีครับ ตักใส่ถ้วยครับ ไม่มีถ้วยแล้วครับใส่นี่แล้วครับจานครับ ติดตามคลิปต่อไปนะครับ